สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ เราก็กลับมาอยู่ที่ Ayothaya อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรา เราจะมาทำ quest เข้าชั้นสองกันนะครับ คราวที่แล้วเราไปทำ quest เข้าชั้นหนึ่งมาแล้วนะครับ เป็น อ่าชั้นแรกที่มันมีพวกสีนวลนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกันนะครับ วันนี้แต่ต้องมันต้องทำ quest ก่อนนะครับ ก็ลำบากพอสมควรนะครับ มันเป็น quest ที่เดินนะครับผมก็ เดินไกลพอสมควรนะ เพราะมันต้องเดินตามแผนที่ด้วยนะครับผมมันมีลำดับการเดินอยู่นะ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผม เปิด quest ก่อนนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมก็เป็น เควสเข้าดัน Ayothaya นะครับอ่าคราวที่แล้วเรามาถึงตรงแถวๆนี้นะครับ ก็ได้รับสายสิญจน์มาแล้วก็เข้าไปข้างในนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปอันนี้กันนะครับ ก็ไปคุยกับก้อนหินนู่นนี่นั่นนะครับผมในดันชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็กลับไปคุยกับแม่หมออีกครั้งหนึ่งก็ส่งของให้นะครับผมแล้วก็ เราก็จะได้สายสิญจน์อันใหม่มานะครับ อ่า จากนั้นเมื่อได้สายสิญจน์อันใหม่มาปุ๊บเราก็สามารถเข้าดันชั้นสองได้นะครับผมก็เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเราต้องเดินตามทางเนี่ยไปกดคุยตรงนั้นตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่า มัน มันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยนะครับคลิปนี้ โอเคครับไปเลยครับเดี๋ยวเราเข้าดันเจียนก่อนนะครับไปคุยกับปู่เรียมครับอย่าลืมเอาสายสิญจน์ที่ได้จากคราวที่แล้วมานะครับผม นี่ อยู่ไหนเนี่ยปู่เรียมไปครับ โดนปู่เรียมเตะตกหน้าผาอีกหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงครับโดนเตะตกหน้าผามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าดันกันนะครับ นี่เราต้องไปเข้าจุดแดงๆตรงกลางนะครับ อ่าเดินเดินมาครับ นี่ ก็เป็นที่ที่คนชอบมาเก็บจ็อบห้าสิบกันนะครับที่นี่ <coughs> อ่าขอโทษนะครับแหม โอ้มาทั้งคลาสหนึ่งคลาสสองเลยนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับไปครับ อันนี้มันคือดงอะไรเนี่ย โอ้เป็นดงลับตี้นั่นเองนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าดันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่แรกกันนะครับ เอ่อไม่อยากวิ่งครับกลัวตกหลุมตรงนี้แล้วตายนะครับมีบทเรียนมานะครับ นี่เดี๋ยวก่อนนะครับดูดูโพยก่อนนะครับ อ่าอันนี้ผมเปิดมือถือประกอบไปด้วยนะครับจะสลับหน้าจอคอมนี้ไม่ไหวครับ ทางมันเยอะจัดนะฮะ นี่ทางนี้นะครับผมซื้อ อ่านี่ครับสายสิญจน์ในกระเป๋าเรืองแสงนะครับโอเคครับอย่างน้อยก็ถูกทางนะครับ มีใบ้บ้างนะครับว่าเออตรงไหนทางที่ถูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกระหัง ไม่เอาสิลูก นี่ ก็เตรียมของมาบู๊ซะหน่อยนะฮะ พอคงได้เจอกระหังกับกรู โอ้ ตีพอสมควรเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ นี่ เดินไปปั๊บ มาเลี้ยวนะครับ ตามทางครับ ตามทาง นี่ อ่า นี่ครับ อ่า จุดที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะไกลนะครับผม นี่ครับ สีนวลครับ จ็อบ อี เอ็กซ์ พี มหาศาลนะฮะ นี่เราไม่ได้มาเก็บเวลครับ วันนี้เรามาทำ quest ครับ ละเว้นชีวิตมันไว้นะครับผม อ่า เดินเดินมาเรื่อยๆครับผม อ่า จากนั้นก็เลือกทางให้ถูกนะครับ อ่า ผมว่ามันดูจากไอ้ตุ่มน้ำนี่ได้นะครับผมว่าไปทางไหนนะ นี่ครับ ตุ่ม คือถ้าทางที่ถูกอ่ะ ผมว่าตุ่มมันจะอยู่ทางซ้ายของทางนะครับ จากไอ้เส้นแรกก็เหมือนกันนะ ก็ดูจากตุ่มมาแล้วกันนะครับ นี่ไปครับไปครับ อ่า เลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับผม อ่า ถูกทางแน่นอนนะครับ คิดว่านะ ถ้าหลงก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ นี่โอเคครับ มาถึงเส้นตรงกลางนะครับผมเดินไปทางขวา นี่ผ่านน้ำนะครับ อ่า ผ่านน้ำขึ้นมาปุ๊บ เลี้ยวแยกแรกเลยนะครับผม อ่า ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวครับ ทำไมกระหังมันตามไม่หยุดเลย โอ้ แค้นฝังหุ่นอะไรขนาดนั้นนะฮะ อ่า เดิน เดินตามทางมาครับผม โอ้ กระหังมันเดินเร็วกว่าเราครับ นี่ครับ มาถึงมุมซ้ายบนครับ อ่า หยุดก่อนครับ เคลียร์กระหังก่อนครับ เริ่มรำคาญฮะ อ่า ไอเนี่ย ผมเคยวิ่งมาแล้วตกตุ๊บตายอย่างงงๆนะครับผม อ่า นี่ครับ ฝาโอ่งอยู่ทางซ้ายนะครับผม ก็เข้าไปทางนี้เลยนะ ใช่ครับ เข้าไปครับ เดินเข้าไปครับ อืม นี่นี่นี่ เดินปั๊บ นี่ตรงครับผม ปึ๊บ ตรงไหนว่า อ่า นี่ครับ คุยครับ คุย อ่า พบก้อนหินชนวนนะครับ ห่อไว้ด้วยกระดาษอะไรสักอย่างนะครับ อ่า โอเคครับ ได้จุดที่หนึ่งแล้วนะครับ หลังจากนี้เดินย้อนครับ เอาละครับ จะหลงก็ตอนนี้แหละฮะ อ่า จุดที่สองแม่งอยู่ทางเข้าดันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แหม โชคดีนะครับ ไม่ร่วงตกลงไปตายนะครับ จุดที่สองเนี่ย มันจะอยู่ทางเส้นแรกนะครับ นี่ครับ นี่เดินเข้าไปครับ นี่เส้นแรกจากมุมขวาล่างนะฮะ เดิน เดิน เดินไปครับ ปึ๊บ อ่า ถ้าใครไปไม่ถูกก็ดูแผนที่ประกอบนะครับ จากเว็บเมื่อกี้นะฮะ เปิดมือถือเลยดีกว่านะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ไม่งั้นงงแน่นอน นี่ครับ มีให้คุยก็โอเคครับ ถูกว่า ถูกแล้วนะฮะ อ่า เป็นข้อความอะไรสักอย่างนะครับ จุดที่สาม จุดที่สามอยู่ใกล้ๆจุดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปมุมขวาบนก่อนนะครับ นี่ครับ มาตั้งหลักที่มุมขวาบนครับ อ่า คิดอะไรไม่ออกเกาะมุมไว้นะฮะ โอเคครับ มันจะไปเหมือน เหมือนเมื่อกี้นะฮะ ใกล้ๆกับจุดที่หนึ่งนะครับ มันจะย้อนมานิดนึงนะครับผม นี่ครับ อ่า คุยได้ด้วยนะฮะ อ่า จุดที่สามนะครับ ก็จะได้มานิดนึงนะฮะ แล้วก็ไปจุดที่สี่นะครับผม จุดที่สี่นี้ตั้งหลักจากมุมขวาบนเหมือนเดิมนะฮะ แล้วไปทางซ้าย นี่ครับ ตึ๊บ ปึ๊บ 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 มาลง ลง ลงครับ ลงแล้วไปทางนี้นะครับ ขึ้นนิดนึงนะครับผม กระหังไล่ผมอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเคลียร์กับน้องกระหังก่อนนะฮะ นี่ คือทางเดินมันค่อนข้างจะวกวนนะ ถ้าไม่ได้แผนที่เนี่ย บอกตรงๆว่าหลงแน่นอนนะฮะ อ่า ไปครับ เดินขึ้นไปปั๊บ อ่า เดินได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะครับ ซอกนี้ฟึบ อ้าว ผิดทางนะครับ หลง หลง ทึบ อ๋อ อยู่ไหนว่า นี่ครับ นี่ อันนี้คือจุดที่สี่นะครับผม จุดที่ห้าเนี่ยไปตั้งหลักที่มุมซ้ายล่างนะฮะ อ่า ซ้ายล่าง ซ้ายล่างไปทางไหน อ่า มันเป็นแมป คือมันไม่มีแผนที่ในแมปครับ ปวดหัวมากเลยกับแมปพวกนี้ ไปครับ ซ้ายล่างครับ นี่ไปให้ถึงครับ ไปถูกใช่ไหมเนี่ย เอ้า ผิดทาง อยู่ไหนว่า รับประกันว่าหลงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราหาทางทางขึ้นไปให้ได้ครับ ปึ๊บ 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 จะไปมุมซ้ายล่าง อ่า ได้ตรงกลางเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมั่วๆเอานะครับ ตึ๊ด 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 นี่ครับ เดินย้อนเอานะครับ นี่ครับ มันเป็นเส้นทางของ อ่า แท่นที่หนึ่งนะครับ เราก็เดินย้อนกลับไปนะครับ ปึ๊บ นี่ อ่ะ ถึงสักทีนะครับ จุดมุมซ้ายล่างครับ ก็ไปทางนี้นะฮะ เดินไปครับ อ่า นี่เดินมาทางขวานะครับผม โอ้ยโอ้ยน้องกระหังนี่ก็ตีไม่หยุดเลย นี่ครับ จุดที่ห้านะครับ จุดที่หกอยู่ด้านบนนะครับ ตั้งหลักจากเส้นตรงกลาง อ้าว วิ่งทีเดียวถึงเลยนะครับ อ่า จากกลางใช่ไหมครับ กลางน้ำเข้ามาตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผิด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  เออ เอาเป็นว่า อย่า <laughs> เดินตามผมนะครับ ไปเปิดแผนที่เองจะง่ายกว่านะฮะ อันนี้ผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเดินแถวแถวไหนยังไงอะไรแบบนี้นะครับผม ตึ๊ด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  นี่ครับ เดินขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะฮะ ตรงไหนว่า ปึ๊บ ไม่ ไม่ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย ผิดทางเหรอ ไม่มั้ง ไม่ผิดสิ อยู่ไหนเนี่ย เอาใหม่ครับ ถ้าเราหลง เราต้องกลับไปตั้งหลักใหม่นะฮะ อ่า นี่ครับ ตั้งหลัก ตั้งหลักจากเส้นกลางนะครับ อ่า ไปปุ๊บ แยกแรกเลี้ยวซ้าย อ่า ซ้าย ซ้ายจนสุดเลย อ๋อ ตรงนี้นะครับ อยู่ไหนว่า อ่า นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ครบหกจุดแล้วนะครับ เราก็กลับไปคุยกับแม่หมอนะครับ แต่ก่อนกลับไปคุยครับ ต้องเตรียมของด้วยนะครับ แม่หมอจะขอของเรานะครับ ก็ของก็เป็นของ quest นั่นแหละฮะ ของ quest ที่เคยมีก่อนหน้านี้ครับ เราก็ไปซื้อซะ น้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์สองอัน อืม แล้วก็ใบชุบหนึ่งอันนะครับ ผมมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Needle Packet หนึ่งอัน อ่า สองอันนะครับ สองอัน อ่า สปูสองอัน โอเคครับ ของครบแล้วนะฮะ ก็ไปคุยกับแม่หมอกันนะครับผม แม่หมอ แม่หมอ ไปครับ ขี่หมูไปครับ ปึ๊บ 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 ล็อกหลบวาร์ปนิดนึงนะฮะ แม่หมออยู่บ้านหลังไหน ลืมแล้ว อันนี้ อ่า นี่ครับ หลังนี้ครับ แม่หมอ นี่คุยเลยครับ ปึ๊บ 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 มันก็จะแบบไล่ข้อความที่เราไปหามาทั้งหมดนะครับผม นี่ แล้วเขาก็จะไล่เราไปหาวัตถุดิบนะครับ เราเตรียมมาครบแล้วนะครับผม เอ้ ปึ๊บ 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 นี่ครับ เราก็จะได้ อ่า ไอเทมที่เอาไว้ใช้เข้าชั้นสองครับ สายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม อ่า มันจะอานุภาพแรงกว่าอันแรกนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเข้าชั้นสองกันเลยนะฮะ ทีปุ๊บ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  นี่ขนาดขี่หมูนะครับผม นี่ไปครับ ปึ๊บครับ มีสายสิญจน์สองอันแล้วนะฮะ ก็ไปบันเทิงได้ที่ชั้นสองนะครับ อ่า คนค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ่า archer นะครับ hunter อะไรอย่างนี้ตามสูตรไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีสายตีใกล้บ้าง เช่นโจรนักดาบอะไรอย่างนี้นะ นี่ไปครับ ไปตุ๊บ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 ขึ้นตรงนี้ได้นะครับ นี่ นี่เข้าดันไปเลยครับ อ้าวผิดทางนะครับ เข้าด้านหน้านะครับ โอเคครับ เราต้องไปมุมซ้ายบนนะครับ อ่า นี่ครับ วาร์ปทีเดียวถึงเลยนะฮะ โอเค นี่ครับ ทางเข้านะครับ เป็น เป็นเหมือนให้พูดคุยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมพร้อมห้องนะ เตรียมความพร้อมก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ สายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์ต้องมีไว้ในตัวนะครับ อ่า ไก่ ไก่ก็เอามาน้อยด้วยนะครับ โอเค นี่เข้าไปเลย อ่า นี่ครับ ก็ที่นี่ก็ จะมี monster อยู่ไม่กี่ตัวนะครับ หลักๆก็จะเป็นยักษานะครับ ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษมันคืออะไรนะ ตอนผมเล่นสมัยนู้นมันเป็นยักษานะ อ่า ไอตัวนี้ตัวน่ารำคาญครับ น้อง อ่า กระหังเนี่ย คือมันเป็น monster ธาตุวิญญาณนะครับ ก็เลยตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ยักษา ทำ Tamruan อ่านงั้นปะวะ ไม่แน่ใจนะครับ วิ่งเลยแล้วกัน นี่ โอ้โห เอะอะ พี่แกยัด skill มาไม่หยุดเลยนะครับ ทั้ง stun ทั้งใบ ยีพีประมาณ สี่พัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆครับ ตัวตัวครับ อย่าลุม อย่าลุม อ่า แต่มี skill น่ารำคาญคือ skill ใบนะครับผม นี่ ก็ผมว่าก็เป็นที่เก็บเลเวลอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าจะเลเวลสัก เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับผม จะได้อยู่สบายๆนะครับ คนน้อยๆนะครับผมที่นี่ Whisper ตีไม่โดนนะ <laughs> ไม่มีอาวุธธาตุ สวยแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปหามานะครับ นี่ monster ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ชุกชุมเลย ปุ๊บ โอ้ยบางทีมันก็เยอะไปนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปหาทางจัดการกับอ่าเรื่องใบก่อนนะครับ เพราะมันเอะอะมันใบอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวที่เก็บเลเวลที่นี่อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่าอย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ